สวัสดีครับ หลังจากที่ All New Honda Accord e:HEV ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ในวันนี้ผมจะพาไปทดสอบระบบ Honda Sensing ที่มีอยู่ในทุกรุ่นย่อย เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ ระบบ Road Departure Mitigation System with Departure Warning หรือระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถครับ เมื่อเราพยายามจะออกนอกเลนนะครับ รถจะพยายามดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการที่จะเปลี่ยนเลน เราต้องเปิดไฟเลี้ยวเพื่อทำการเปลี่ยนเลน รถถึงจะอนุญาตให้เราเปลี่ยนเลนนะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนโดยที่เราจะเปลี่ยนเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ รถจะพยายามดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาเพื่อรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ ระบบต่อมานะครับ เป็นระบบ Collision Mitigation Braking System หรือระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ เมื่อเราขับรถเข้าไปที่ใกล้คันข้างหน้าโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ รถจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะครับ และถ้าเรายังไม่หยุดรถจะพยายามเสริมแรงเบรกให้เรา เพื่อเป็นการช่วยลดทอนความรุนแรงของอุบัติเหตุนะครับ แบบนี้ครับผม ระบบต่อมานะครับ เป็นระบบ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าครับ ที่ความเร็วต่ำ ระบบนี้นะครับ จะทำงานโดยการที่เรากดปุ่มตัวนี้นะครับ เอาไว้ หลังจากนั้นก็ขับรถไปที่ความเร็วที่เราต้องการนะครับ จากนั้นให้ดันปุ่มลงมาที่ปุ่มเซตนะครับหนึ่งครั้ง รถจะล็อกความเร็วไว้ที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นถ้าหากว่าต้องการที่จะเพิ่มหรือลดความเร็วให้ดันที่ปุ่มตรงนี้ขึ้นนะครับ เป็นการเพิ่ม ดันขึ้นหนึ่งครั้งเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ ดันขึ้นค้างไว้จะเพิ่มทีละสิบนะครับ รถจะขับไปที่ความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ถ้ารถตรวจเจอว่ามีรถคันข้างหน้าขับช้ากว่าความเร็วที่เราตั้งไว้ รถจะปรับความเร็วตามรถคันข้างหน้าให้นะครับ อ่า หลังจากที่คันข้างหน้าออกไปแล้วนะครับ รถก็จะตามคันต่อไปที่อยู่ข้างหน้า โดยที่จะปรับความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะไม่เกินค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ถ้าต้องการลดความเร็วลงก็ให้ดันปุ่มลงมานะครับ เหมือนกันครับ ดันหนึ่งครั้งลดหนึ่งกิโลเมตร ถ้าดันกดค้างไว้จะลดลงทีละสิบครับ เมื่อต้องการจะออกจากโหมดนี้นะครับ ให้เหยียบเบรก ทุกครั้งที่เหยียบเบรกคือการ cancel ระบบนี้ชั่วคราวนะครับ แบบนี้นะครับ หรือกดปุ่ม cancel บนหน้าตรงนี้ได้เลยครับ ถ้ารถคันข้างหน้าจะหยุดนะครับ ตัว low speed follow จะเข้ามาทำงานนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมไม่ได้เบรกนะ อันนี้รถเบรกให้ ก็คือตัว Low Speed Follow จะทำงานโดยที่ถ้ารถคันข้างหน้าหยุดรถเราก็จะหยุดไปด้วย โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลย เป็นตัวปรับความเร็วตามรถคันข้างหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ หรือว่าจนถึงที่ความเร็วต่ำนะครับ ตอนนี้รถหยุดแล้วผมยังไม่ได้ทำอะไร นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าตอนรถวิ่งนะครับ เราแค่แตะคันเร่งเบาๆหนึ่งครั้ง หรือว่ากดขึ้นกดดันขึ้นเพื่อรีซูมรถก็จะเคลื่อนที่ต่อได้เลยนะครับ ก็ยังอยู่ในโหมดของ Adaptive Cruise Control อยู่นะครับ นี่ครับผมดันขึ้นแบบนี้ปุ๊บหนึ่งครั้งนะครับ รถคันข้างหน้าเคลื่อนถ้ารถข้างหน้าเคลื่อน ผมตั้งความเร็วไว้ที่ หกสิบสอง รถก็จะเคลื่อนต่อเลย โดยที่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกอะไรเลยนะครับ จะเป็นการทำงานของตัว Low Speed Follow นะครับ ตามที่ความเร็วต่ำนะครับ สำหรับ Adaptive Cruise Control นะครับ เราสามารถเลือกระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้นะครับ โดยการกดกดที่ปุ่มขีดตรงนี้นะครับ หนึ่ง ขีดนี่คือตั้งไว้ระดับที่ตามแบบใกล้ที่สุด ถ้ากดเป็น สี่ ขีดก็คือจะเว้นระยะห่างค่อนข้างไกลนะครับ เราสามารถปรับได้เป็น สี่ ขีด สาม ขีด สอง ขีด หรือว่า หนึ่ง ขีดแบบนี้ครับผม ระบบถัดมานะครับ เป็นระบบ Lane Keeping Assist System หรือระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถครับ ในระบบนี้นะครับ รถจะทำการล็อกแล้วก็รักษารถให้อยู่ตรงกึ่งกลางเลนนะครับ โดยที่เรากดที่ปุ่มรูปพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ระบบจะทำงานที่ความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ โดยจะทำการรักษารถให้อยู่ในเลน ต่อมานะครับ เป็นระบบ Auto High Beam หรือระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติครับ ตรงนี้นะครับ เป็นระบบ ไฟติดอัตโนมัติขึ้นมานะครับ ก็สำหรับเวลาที่มีที่แสงน้อยนะครับ รถก็จะมีระบบไฟออโต้ขึ้นมาเพื่อติดให้เราเลยนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ Ambient Light รอบๆด้วยนะครับ สำหรับระบบ Auto High Beam นะครับ หรือระบบปรับไฟสูงขึ้นอัตโนมัตินะครับ ถ้ารถตรวจเจอว่าถนนโล่งแล้วก็ไม่ได้มีรถอยู่นะครับ รถจะปรับไฟสูงขึ้นมาให้นะครับ แต่ถ้ารถตรวจสอบพบว่ามีรถวิ่งสวนเข้ามานะครับ รถจะปรับไฟลดต่ำลงให้นะครับ ระบบ Adaptive Driving Beam หรือระบบปรับไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะครับสำหรับระบบ adb นะครับ เป็นระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติแบบอัจฉริยะนะครับ คือรถจะสามารถปรับไฟสูงแยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ สมมุติว่าเราวิ่งอยู่ในทางตรงแล้วรถวิ่งสวนมาทางเลนด้านฝั่งขวานะครับ รถจะลดไฟสูงลงฝั่งขวาข้างเดียวที่ฝั่งซ้ายยังเป็นไฟสูงอยู่นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไฟสูงที่จะสาดเข้าใส่ตารถคันที่สวนมานะครับ เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีของ Honda Sensing นะครับ ระบบถัดมานะครับ เป็นระบบ Lead Car Departure Notification System หรือระบบแจ้งเตือนเมื่อรถยนต์คันข้างหน้าเคลื่อนที่ครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็นจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ เวลารถยนต์คันข้างหน้าเคลื่อนตัวไปนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนเราว่ารถรถยนต์คันข้างหน้าเคลื่อนตัวแล้ว ให้เราเคลื่อนตัวออกตามได้เลยนะครับ เป็นระบบ lcdn นะครับ หรือระบบแจ้งเตือนรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ครับผม สำหรับใครที่สนใจรถยนต์ All New Honda Accord e:hev และรถยนต์รุ่นอื่นๆ สามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูม United Honda ถนนราชพฤกษ์ตรงข้าม The Circle ราชพฤกษ์นะครับ หรือสามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางออนไลน์ ช่องทางนี้ได้เลยนะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง United Honda Automobile ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ